สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ โคตรฤทธิ์ครับผมมาอยู่กับเกม เส้นทางมาจองครับผมเส้นทางมาจองเนาะ มาอยู่กับค่ายPG ของเฮาอีกเหมือนเดิมโอ้ย มื้อนี้มันเป็นจังไดวะ เว้าผิดเว้าถูกโอ้ยนอมา607 บาทพอครับผมไป bet 10 บาท auto เอ้ยบ่แม่นเปิดเทอร์โบครับผมจิ้มจิ้มจิ้มไปเลยครับผม มามันสิพอได้เกิดบ่ มา600ของเฮามือนี้2 บาท เบาครับผมเบาเกินเบาเกินเบาเกิน ตามสูตรครับผมจิ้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 มครับผมมาแน่นอน มา6 บาท4 บาท ไป จิ้มต่อครับผมจิ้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 มครับผม10 บาท ไป เบิดก็เบิดแล้วครับ เอ้า เบิดก็เบิดตูดคอล่อแค่เล่นล่ะครับ7 บาทไว้เกิดดอกนี้เรียบร้อย30 37 บาทไปจิ้มจิ้มจิ้ม ไว้เกิด2ตัวเรียบร้อย52 บาท ไปต่อครับผม ดอกนี้ไว้เกิดอีกแล้วเรียบร้อยโอ้โห ไปต่อครับผม โอ้เรียบร้อย ไว้บ่เกิดว่าไว้บ่ไว้ไว้บ่โอ้ย จะก็อีหยัง มาไว้2ตัว ไว้อีหลีครับผมมันไว้อีหลีเกมอ่ะมันไว้อีหลี เว้าสิบ่ทันแล้วครับโอ้ยเหนื่อยครับผมเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว มา
东园一点红，
ตามสูตรครับผมจิ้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 มไปเลยครับผม
东园一点红，
มาแน่นอนมาแน่นอนแต่บ่ฮู้สิมาตอนใดสิรอให้เบิดตูดก่อนบ่ เนาะโอ้ย ไปโอ้โหเนาะไป ไอ้ มันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วพี่น้องมันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วมันหล่นมาแล้วตัวหนึ่ง โอ้อีกตัวหนึ่งมันก็บ่หล่นเนาะมา ได้ไป53 บาทไปต่อ ตามสูตรครับผมยังอยู่เหมือนเดิมจัง เนาะ จำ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 จิ้มจิ้มจิ้มบ่แม่นจำจิ้มจิ้มจิ้ม
东园一点红，
ไว้แตกเรียบร้อย20 บาท ไป มันต้องมาแม่มันต้องมาแม่ มาแน่แม่ มาแน่แม่บักลามา มาแล้วเห็นบ่เสือยังครับผม มา พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับผมมา12เทีย มาขอเสียงดวงเนี่ย จังหวะนี้เว้าไปแล้วเว้าไปเว้าไปบ่เว้าครับผม80 บาทไว้เกิด2ตัวเรียบร้อย ไว้อีกตัวหนึ่ง ใส่คุ้มใส่คุ้ม ไว้เบิดอายุครับผมตัวสุดท้าย สงสัยมักนานครับผม308 บาทครับผม โอ้สวยงามสวยงามครับผม ไป ต่อกันเลยครับผม จังหวะนี้2ไอ้4 บาท มาไว้เกิดอีกแล้วไว้เกิดอีกแล้วไว้เกิดอีกแล้ว สวยงาม รางวัลก้อนโตไปหนึ่งที่446 บาท ไปต่อ จังหวะนี้6ไอ้8 บาท ไว้โอ้ยไว้เบิดอายุอีกแล้ว ผมละเซ็งเซ็ง ไป โอ้โห คอแห้งเจ็บคอเบิดแล้วครับผม มา2 บาทโอ้โห บ่ไหลวะ โอ้ยรอบสุดท้ายเทียสุดท้ายแล้วเทียสุดท้ายแล้วเป็นจังได เว้าไปครับผมโอ้โห ก็ได้มา764 บาทเนาะครับเนาะไป เอา สั้นกดสิเอาซ้ำนี่ท่านตัวครับผมก็อย่าลืมครับผม โคตรลิดเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจอง channel นำเด้อครับเด้อมา มือนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจ็บคออีหลีครับผมเอาซ้ำนี่แหละสวัสดีครับ